แม่สาวสุดแปลกจนร่างกายเป็นผู้ชาย แต่กลับติดใจใช้มันล่าสาว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง If I Were a Boy เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากในร้านอาหาร จะเจอนางเอกชื่อจีน สาวลูกสองวัย38 เธอมาง้อสามีที่เพิ่งเลิกกันไป2 เดือน แต่เธอก็ต้องผิดหวัง เพราะเขามีแฟนใหม่แล้ว ซึ่งเขาจะขอหย่าและขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูกด้วย 5 เดือนต่อมา เธอก็เป็นม่ายลูกสองที่ดูเบื่อหน่ายชีวิตมาก ซึ่งลูกก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอมีแรงสู้ต่อ จากนั้นนางเอกก็ไปส่งลูกกับสาวเพื่อนบ้านที่ซี้กันมาก เธอชื่อว่ามาเซล ซึ่งเป็นม่ายลูกติดเหมือนกัน หลังจากส่งลูก นางเอกก็ไปทำงาน เธอเป็นสถาปนิกที่หัวหน้าไม่ค่อยจะปลื้ม เพราะเธอดูอ่อนแอเหมือนไม่มีเรี่ยวแรงทำงาน หัวหน้าก็เหมือนจะแกล้งส่งไปคุมงานก่อสร้าง แถมให้ไปกับเพื่อนร่วมงานที่นางเอกไม่กล้าสู้หน้า เขาชื่อเมอร์ลิน เคย one night stand กับเธอ เขามีลูกเมียแล้ว และตอนนั้นเธอเมามาก หลังจากนั้นมา เธอก็มองหน้าเขาไม่ติด พอถึงไซต์ก่อสร้าง ด้วยบุคลิกนางเอกก็ทำให้ช่างที่นั่นมองว่าเธอเป็นตัวตลก ไม่ค่อยจะเชื่อฟังคำสั่งเธอ แต่ก็ได้เมอร์ลินช่วย จนทำให้งานผ่านพ้นไปได้ ซึ่งในระหว่างนั้น สามีเก่าก็โทรมา บอกว่าเขาชนะเธอแล้ว เพราะทนายเพิ่งบอกว่าเขาจะได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูก โดยแบ่งกันดูแลกับเธอ นางเอกก็เสียใจมาก เพราะเธออยากเลี้ยงคนเดียว ไม่อยากให้ลูกได้เจอเขา นางเอกก็เครียดหนัก กลับไปปรับทุกข์กับมาเซล ซึ่งเธอก็โทษตัวเองว่าเธอคงไม่ดีพอ ศาลเลยตัดสินให้สามีมาช่วยเธอดูแลลูก และเธอนึกถึงคำพ่อที่เขาเคยปรามาสเธอไว้ ว่าเธอไม่ใช่ผู้ชาย คงเป็นช้างเท้าหน้าไม่ได้ จนกระทั่งในคืนนั้น ด้วยความเครียดสะสม เธอก็เหมือนจะนอนละเมอ ขณะที่ฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าก็ดังลั่น แล้ววันรุ่งขึ้น ชีวิตนางเอกก็เปลี่ยนไป ระหว่างสลึมสลือ เธอก็ยืนฉี่ซะอย่างนั้น จนตื่นมาเต็มตา นางเอกก็พบว่าเธอมีไอ้นั่นเหมือนผู้ชาย ซึ่งเธอก็ถึงกับช็อก และคิดว่าเป็นแค่ฝันร้าย แล้วเธอก็ช็อกอีกรอบที่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง จากนั้นนางเอกก็ไปส่งลูก ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นคิวสามีได้อยู่กับลูก ส่วนการใช้ชีวิตมันก็ดูยุ่งยากไปหมด โดนมันพันแข้งพันขาตลอด แล้วเธอก็ลางานกลับไปตั้งสติที่บ้าน และตัดสินใจบอกมาเซลเผื่อเธอจะช่วยอะไรได้ แต่มาเซลก็ดันช็อกก่อนจะวิ่งหนีเธอซะงั้น จนตั้งสติได้ มาเซลก็ดันชอบ บอกว่ามันดูดีมาก และมันช่างแตกต่างกับที่เธอเคยเห็นมา แถมยังบอกอีกว่าเธอควรจะหาข้อดีจากมัน แต่นางเอกก็คิดว่ามาเซลเพ้อเจ้อก่อนจะไปหาหมอแต่เช้า ซึ่งเป็นหมอที่เธอไว้ใจ และเธอห้ามเขาบอกใครเด็ดขาด จนหมอได้เห็นมัน เขาก็ช็อกจนพูดไม่ออก มโหฬารกว่าหมออีก จนตั้งสติได้ หมอก็สอนวิธีใช้งาน เพราะระหว่างหาทางรักษา เธอต้องอยู่กับมันให้ได้ จากนั้นนางเอกก็ต้องหาซื้อเกงลิงผู้ชาย มาเซลก็บิวไม่พักว่าควรใช้มันให้เป็นประโยชน์ แต่นางเอกไม่สนุกด้วย เพราะจู่ๆเธอก็มีอาการแปลกๆ เธอมองภาพสาวเซ็กซี่ มันก็ดันปึงปังขึ้นมาซะงั้น นางเอกก็เครียดหนัก ก่อนเธอจะเข้าเน็ตเพื่อจะหาวิธีรักษา ซึ่งทุกวิธีที่หาได้ เธอก็ทำตามหมดซะงั้น จนกระทั่งมาเซลมาเห็นก็คิดว่าเธอสติแตก และผลจากการรักษามั่วก็ทำให้มันเป็นแผลด้วย นางเอกก็โทรถามหมอ ซึ่งเขาก็สอนให้ทายา แต่ระหว่างที่ทา นางเอกก็ดันค้นพบวิธีหาความสุขจากมัน แล้ววันรุ่งขึ้น ทั่วห้องนางเอกก็เต็มไปด้วยทิชชู่ซะงั้น จนกระทั่งในคืนนั้น มาเซลมาช่วยเก็บกวาดห้อง นางเอกก็มองมาเซลด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป จนเธออดใจไม่ไหว หลุดปากบอกมาเซลว่าอยากลองใช้มันกับเธอ มาเซลก็ถึงกับช็อกก่อนจะหนีกลับห้องไป วันต่อมานางเอกก็ต้องไปทำงาน เพราะเธอลาหลายวันแล้ว ยามสาวก็ผิดสังเกตที่เห็นเธอเดินท่าทางแปลกๆ ซึ่งเธอก็โดนบอสบ่นว่าเธอตั้งใจทิ้งงาน เพราะแค่ไม่ถูกกับเมอร์ลิน แต่แล้วจู่ๆ จากที่เคยดูอ่อนแอไม่กล้าแม้แต่สบตาบอส นางเอกก็พูดเสียงแข็ง ดูเป็นผู้นำขึ้นมาซะงั้น ก่อนจะบอกบอสว่าเธอร่วมงานกับเมอร์ลินได้ แถมเธอเหมือนจะแข็งแรงขึ้น เพราะเธอจับมือเขาจนเจ็บ แล้วทั้งคู่ก็ไปคุมงาน นางเอกก็เริ่มมีบทบาท เธอกล้าสั่งงานช่าง และกล้าออกความคิดเห็นมากขึ้น หลังเลิกงาน เธอก็ไปยิมโยคะ เพื่อขอคุยกับมาเซล ซึ่งเธออยากขอโทษที่เธอลุ่มล่ามใส่มาเซล แต่ในระหว่างนั้น เธอก็ดันเห็นสาวๆ จนมีอาการขึ้นมาซะงั้น มาเซลก็เข้าไปห้าม และบอกว่าเธอควรปลดปล่อยด้วยการหาทำกับใครสักคน ในคืนนั้น ระหว่างนางเอกทำโอที จู่ๆเธอก็รู้สึกว่าอยากใส่ชุดผู้ชายขึ้นมา แต่หลังจากเปลี่ยนชุดแล้วกำลังจะยืนฉี่ ยามสาวก็ดันมาเห็น ก่อนจะช็อกสลบไปเลย จนเธอฟื้นขึ้นมา นางเอกก็คุยปรับทุกข์ ยอมเล่าความลับให้เธอฟัง ยามสาวก็ดูเห็นใจ เล่าความลับของเธอบ้าง ว่าเธอยัง virgin จากนั้นทั้งคู่ก็ดูเข้าอกเข้าใจกัน แล้วบรรยากาศก็พาไป จนสองสาวได้จูบกันและเล่นซุกซนกันบนเตียง ซึ่งทั้งคู่ก็มีความสุขที่ได้ปลดปล่อยปมในใจ หลังจากนั้นมานางเอกก็ยิ่งเปลี่ยนไป เธอดูทะมัดทะแมง ร่างกายแข็งแรงเหมือนผู้ชาย แถมตอนทำงาน เธอก็ดูเป็นผู้นำ จนทำให้บรรดาช่างยอมรับฟังคำสั่งเธอ เวลาต่อมาลูกก็บอกนางเอกว่า ในวันคริสต์มาสพ่อจะพาไปเที่ยวเมืองนอก นางเอกก็โกรธมาก เพราะเขารับปากกับเธอแล้ว ว่าวันคริสต์มาสเขาจะให้ลูกอยู่กับเธอ เธอก็วางแผนแก้แค้น นัดสามีเก่ามาดินเนอร์ ด้วยลุคเธอที่เปลี่ยนไป สามีก็อยากจุดถ่านไฟเก่า ซึ่งเธอก็พาขึ้นห้องก่อนจะมอมเหล้าสามี พอเขาเมาได้ที่ นางเอกก็เซอร์ไพรส์เปิดความลับให้เขาดู สามีก็ถึงกับช็อกก่อนจะน็อกคาที่ไปเลย รุ่งขึ้น สามีก็ฟื้นขึ้นมา และอ่านจดหมายที่เธอทิ้งไว้ เธอเขียนให้เขาเข้าใจผิดว่าเขาเพิ่งจะเสียอธิปไตยให้เธอไป จากนั้นนางเอกก็บอกหมอว่าเธอไม่อยากรักษาแล้ว เพราะมันช่วยเปลี่ยนชีวิตทำให้เธอมีความสุขมาก เวลาต่อมาสามีเก่าก็มารับลูก ซึ่งจากที่ชอบข่มนางเอก เขาก็กลายเป็นกลัวเธอจนไม่กล้าสบตาไปเลย ส่วนนางเอกก็แมนขึ้น ซึ่งบรรดาช่างก็ชอบมาก เพราะเธอดูเป็นผู้นำช่วยแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง นางเอกก็เชื่อว่าเธอมีความสุขแบบนี้ได้ เพราะการได้เป็นผู้ชายอย่างที่พ่อเคยบอกไว้ จนเธออยากเปลี่ยนลุคใส่ชุดเหมือนพ่อสมัยก่อน มาเซลก็เริ่มกังวลกับการเปลี่ยนแปลงของนางเอก เวลาต่อมานางเอกก็เปิดใจคุยกับเมอร์ลินเรื่องที่เคย one night stand ว่าเธอไม่คิดอะไรแล้ว เธอแทบจำอะไรไม่ได้ เพราะวันนั้นเธอเมามาก จากนั้นระหว่างทั้งคู่ทำงานก็ได้เกิดอุบัติเหตุ ต้นไม้จะล้มทับเมอร์ลิน แต่ด้วยความแข็งแรงนางเอกก็ช่วยเขาไว้ได้ เมอร์ลินประทับใจมาก ขอบคุณนางเอกไปยกใหญ่ ทั้งคู่คุยกันมากขึ้น จนนางเอกได้รู้ว่าเขาก็เป็นพ่อม่ายเหมือนกัน เวลาต่อมา มาเซลก็เตือนนางเอกอยากให้เธอเลิกเป็นผู้ชาย เพราะการเป็นผู้หญิงก็มีชีวิตที่ดีได้ แต่นางเอกไม่คิดแบบนั้น จนทั้งคู่ทะเลาะกัน ก่อนมาเซลจะเดินหนีไป แต่นางเอกก็เก็บไปคิด ซึ่งเธอดูสับสนว่าควรจะเลือกเพศไหนดี จนวันรุ่งขึ้น เธอได้ยินช่างคุยกันเรื่องขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูก ว่าพวกเขายอมเมียทุกอย่าง เพราะเธอมีอำนาจเหนือผู้ชาย นางเอกได้ฟังแบบนั้น เธอก็ยิ่งสับสนไปอีก และในขณะเดียวกัน เมอร์ลินก็พาลูกมาด้วย ก่อนเขาจะไปเคลียร์งาน และฝากนางเอกช่วยดูแลลูก หลังเลิกงาน นางเอกก็ยังสับสนว่าเธอควรจะเลือกเพศไหน ก่อนจะตัดสินใจว่าจะลองออกเดทกับผู้ชาย ซึ่งเธอโทรนัดเมอร์ลินและเปลี่ยนชุดเป็นผู้หญิง จากนั้นทั้งคู่ก็ได้นั่งดื่ม แถมคุยกันอย่างถูกคอ จนเมอร์ลินเผลอสารภาพว่าแอบชอบเธอมานานแล้ว แล้วเขาก็เข้าไปจูบ แต่นางเอกก็ปฏิเสธ เธออ้างว่ายังไม่พร้อม ก่อนจะวิ่งหนีกลับไป รุ่งขึ้น ระหว่างนางเอกนอนแฮงก์สามีเก่าก็มาส่งลูก ซึ่งเธอไม่อยากให้พวกเขาเห็นเธอในสภาพนี้ แต่ด้วยความโลภเธอรีบใส่กางเกง แต่ดันโดนซิปหนีบซะงั้น เธอเจ็บจนน้ำตาเล็ด ก่อนจะเดินไปรับลูก ซึ่งในระหว่างนั้นเมอร์ลินก็แชทมาว่าอยากออกเดทกับเธออีกครั้ง นางเอกก็ยอมไปและเปิดใจคุยกันลึกซึ้งขึ้น จนตอนส่งนางเอกกลับทั้งคู่ก็ได้จูบลากัน แต่นางเอกก็รีบเบรกแม้จะอยากจูบต่อก็ตาม เพราะเธอยังไม่พร้อมที่จะบอกความรักเขา วันต่อมาระหว่างฉลองปิดโปรเจกต์นางเอกก็หลบหน้าเมอร์ลิน ก่อนเขาจะบอกเธอว่าเขาหลงรักเธอไปแล้ว และรักในแบบที่เธอเป็น แต่นางเอกก็ใจแข็งวิ่งหนีเขาซะอย่างนั้น เธอรีบไปหาหมอ บอกว่าเธอมีความรัก อยากให้หมอตัดไอ้นั่นทิ้ง หมอก็พูดดึงสติให้เธออยู่กับความจริงให้ได้ หลังจากนั้นนางเอกก็เก็บตัว จนได้เจอกับมาเซล และได้ปรับความเข้าใจกัน นางเอกก็ขอปรับทุกข์ บอกว่าเธอมีความรัก และอยากได้ชีวิตผู้หญิงคืน ซึ่งในระหว่างนั้น หมอติดต่อเธอไม่ได้ เลยรีบมาหาด้วยความเป็นห่วง ก่อนหมอกับมาเซลจะช่วยกันบอกนางเอกว่า ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว และเธอต้องลองเสี่ยงบอกความจริงกับเมอร์ลิน นางเอกก็ยอมเสี่ยง เธอนัดเจอเมอร์ลินและสารภาพรักกับเขา ก่อนจะบอกความลับ โดยเธอจะเปิดให้เขาดู แต่ในระหว่างนั้นฝนก็ตกหนักพร้อมกับเสียงฟ้าผ่าดังลั่น จู่ๆร่างกายนางเอกก็กลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้ง ซึ่งเธอดีใจมากก่อนจะเข้าไปจูบเมอร์ลิน หลังจากนั้นมานางเอกก็ได้รู้ว่าไม่ว่าจะเพศไหนก็มีชีวิตที่ดีได้ เธอได้เมอร์ลินเป็นคู่รัก ได้สามีเก่ามาเป็นเพื่อน และในท้ายที่สุด เธอได้มีลูกตัวน้อย จับยามสาวซะอย่างนั้น จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ